เคค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ อืม อ่าเมื่อวันอาทิตย์นะคะ เมื่อเมื่อวันอาทิตย์อ่า แม่ยุวรีไปงาน ไปงานอ่าไปงานไปงานศพไม่ใช่งานศพค่ะงานอ่างานศพเสร็จแล้วที่ทางอีสานเขาจะเรียกว่างานต้นดอกพึ่งนะคะ อ่าทีนี้ก็กลับมา กลับมารู้สึกง่วงนอน ง่วงนอนก็เลยนอน อ่าพอตื่นขึ้นมา ก็เห็นที่แขนนะคะเป็นรอย เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งเข้านะคะ ว่าจะส่งเข้าให้น้องฝนอยู่ค่ะเดี๋ยวจะส่งเข้ากลุ่มนะคะอยากจะถามคุณคุณคุณเอ่ออาจารย์ใหญ่นนท์ว่า อ่ามันคืออะไรคะมันเป็นรอยทีนี้แม่ยุก็พยายามเอามือถูถู ถูถูนะคะแต่ไม่แต่มันไม่ออก เอ่อก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวทำงานสักครู่แล้วจะจะไปล้างสบู่ ทีนี้ตัวเองก็ลืมไปเลยค่ะเป็นประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง อ่าพอพอนึกขึ้นได้ว่าเออเราจะไปล้างตัวนี้ ไปล้างรอยแผลรอยตัวนี้ พอมาดูอีกทีไม่ไม่เห็นมีร่องรอยอะไรเลยค่ะ ไม่เห็นมีร่องรอยเหมือนไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ค่ะก็ไม่รู้ว่าคืออะไรค่ะ ค่ะค่ะขอแชร์แค่นี้ค่ะเดี๋ยวจะส่งภาพเข้าในกลุ่มนะคะ
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวถามพี่นนท์ดีไหมคะ
เดี๋ยวรอยเกิดจากอะไรนะครับ แม่ แม่ยุว
แม่แม่แม่
แม่ยุวลี
ลีครับ
แม่ยุวลีฝันอะไรหรือครับหรือเปล่าคะ
คะ รอยเกิดจากอะไรคะ
อ่ะอันเนี้ยแม่ยุวลีเล่าความฝันใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้ว่า อ่าเมื่อกี้ ไม่ไม่ค่ะมันไม่ใช่ความฝันนะคะมันมันเป็นความมันมันเห็นอยู่ที่แขนเลยค่ะแม่ว่าจะกำลังว่าจะส่งภาพเข้ากลุ่ม คือมันเป็นรอยอ่าเหมือนสี่เหลี่ยม มันเป็นรอยสีดำๆนะคะอาอาจารย์ใหญ่นนท์ เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่จะส่งภาพให้ดูนะคะแม่ถ่ายภาพไว้ค่ะ ค่ะสักครู่นะคะแม่จะส่งภาพให้ดูค่ะ
ครับแล้วแม่คิดว่ายังไงครับ
อ๋อค่ะน้องฝนส่งเข้าแล้ว แม่แม่ก็ไม่ทราบสาเหตุเพราะว่าก่อนนอนมันก็ไม่ได้มีรอยอะไรนะคะพอตื่นนอนก็เห็น
แล้วแม่แม่ก็ต้องแม่มีคิดครับแม่คิดว่าเกิดจากอะไรครับ
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ในความรู้สึกแต่แม่แม่แม่ทราบว่าแม่รู้สึกว่าเกิดจากอะไร
ก็ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะครูใหญ่
<laughs> อ่าแล้วน้องฝนตอบว่าไงครับ
อ๋อน้องฝน เอ่อน้องฝนก็ก็ปรึกษาน้องฝนน้องฝนว่า อาจจะเป็นจากว่าการที่เราขึ้นไปข้างบนแล้วอ่าเราอาจจะไม่มีประสบการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้ล่ะค่ะประมาณนี้
เออแล้วรอยนั้นน่ะแม่แม่สังเกตตั้งแต่ตื่นนอนหรือว่าเออหรือว่าไม่ได้สังเกตแล้วมาเห็น
แล้ว ไม่ค่ะพอตื่นมา ตื่นมาก็เห็นเลยค่ะหมายความว่าตื่นมาจากช่วงนอนตอนสายนะคะซึ่งซึ่งกลับมาจากงานต้นดอกผึ้งนะคะ ปกติแม่จะไม่ง่วงนอนตอนเช้าใช่ปกติจะไม่ได้ง่วงนอนตอนเช้านะคะแต่ไม่รู้ว่าวันนั้นเป็นยังไงง่วงนอนแล้วก็หลับไปพอตื่นขึ้นมาประมาณสิบโมงนี้แหละค่ะ
อ๋อ
อ่าก็ดูไปที่แขนอ้าวก็เลยว่าเอ๊ะรอยอะไร
อ๋อได้แล้ว
เอ๊ะรอยอะไรทีนี้ก็พยายามเอามือถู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 ยังไงมันก็ไม่ออกค่ะอาจารย์ใหญ่นนท์ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวจะไปฟอกสบู่ทีนี้ตัวเองก็มาทำงานคอมงานโรงเรียน พอพอเออนานมากประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงค่ะ ก็เลยอ่าก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะไปล้างฟอกสบู่สิมันจะออกไหมพอมาดูอีกทีมันเกลี้ยงหายไปหมดเลยค่ะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะอาจารย์ใหญ่ ค่ะค่ะ
ครับก็อันนี้แหละเป็นประสบการณ์ที่เรา เราได้ยกระดับจิตขึ้นไปเป็นจิตสำนึก ตระหนักรู้แบบหลากมิติ เพราะว่าไอ้ ไอ้จิตวิญญาณเราเนี่ย มันเป็นจิตวิญญาณเดียวกันกับตัวตนหน่วยอื่นในภพชาติอื่นในมิติอื่นด้วยนะ แล้วเนี่ยเมื่อเมื่อเรามาถึงจุดเนี่ย เออเราก็ได้ไป ไปดูไปรู้ไปเห็นบางคนก็แค่ไปดู แต่บางคนก็ เออไปทำกับเขาด้วย นะครับก็จะมีประสบการณ์ไป ไปทำงานไป ไปทำในเรื่องที่มิติอื่นเขาทำอยู่ ออกไปสู้รบก็มีบางมิติ บางมิติก็ออกไปทำอะไรของเขานั่นแหละแล้วก็พอตื่นขึ้นมาใช่ไหมเราเราก็จำไม่ได้ เพราะว่า กลับมาเนี่ย เขาก็ลบความทรงจำเราอ่ะ คือสนามแม่เหล็กโลกนี่แหละมันลบ เพราะว่า สมองของเรามัน มันยังไม่เปิดใช้งานสมองซีกกลาง นะ ดี เอ็น เอ ของเรายังไม่เปิด ยังไม่เปิดมากพอเนี่ยเราจะจำอะไรไม่ได้ นะ ซึ่งเราตื่นขึ้นมาเราก็จะเห็น ร่องรอยบาดแผล แล้วก็ เจ็บนะความเจ็บปวดนี่ยังรู้สึกได้บางทีก็เมื่อยไปทั้งตัวฉันไปทำอะไรมาฉันนอนตื่น เมื่อยบางทีลุกไม่ขึ้นเลยนะ เออ บางทีก็ เจ็บจังเลยยกแขนยกขาไม่ขึ้นก็มีบางทีก็รู้สึกว่าเออ แขนมันขาด ก็มีนะ เออแล้วเนี่ยก่อนที่จะตื่นขึ้นมาใช่ไหม ไอ้ตัวตนข้างในเราอะ Higher self เรานั่นแหละ มันก็ซ่อมอยู่มันก็รักษาอยู่มันยังไม่เสร็จไงเราก็ดันตื่นมาก่อนอ่ะ ตื่นแล้วก็มาเห็นร่องรอยไง เขายัง ยังลบไม่เสร็จ <laughs> ยังซ่อมไม่เสร็จหมายถึงว่ายังรักษาไม่เสร็จ พอเราจะ มารู้สึกตัวอีกทีเนี่ยเออเขาก็จัดการเรียบร้อยไปแล้วก็ไม่เห็นร่องรอยเนี่ย นี่มันเป็น จะจะพูดถึงเรื่องของโลก สาม ดี มันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะ แต่พูดถึงเรื่องของ ระดับมิติสี่ มิติห้าเป็นเรื่องปกติเลยครับ เพราะว่าเวลาเวลามันมันเหลื่อมกันแล้วก็มันยืดหยุ่น มันไม่เดินเป็นเส้นตรงแบบเรา แต่เวลา ของมิติสี่มันยืด แล้วก็มิติห้าเนี่ยมันก็คือเกิดขึ้นพร้อมกันเลย ดังนั้นเนี่ยเรื่องที่เราเกิดขึ้นอยู่มิติอื่นตัวตนอื่นในในเวลาอื่น มันก็เกิดขึ้นกับเวลานี้ของเรา แล้วมันก็ส่งผลต่อจิตวิญญาณ ทีนี้เนี่ยไอ้ร่างกายเนี่ย มันมีทั้งที่จะแสดงผลและไม่แสดงผลนะครับ ที่มันแสดงผลเพราะว่าเราไปเกี่ยวกับตัวตนนั้นที่ ที่เกิดเรื่องอะไรอย่างนี้ แล้วพอเรา ตื่นขึ้นมามันก็จะมีร่องรอย นะครับเป็นเรื่องปกติครับแม่แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะเจอเยอะกว่านี้อีก <laughs> แล้วก็แค่วางใจครับเพราะว่า Higher self เราเก่ง เขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเขาดูแลเราเขาพาเราไปเขาก็รับผิดชอบเราอยู่แล้วครับ เป็นแต่ว่าเราจะไปเอง เอออันนั้นก็ เราต้องรับผิดชอบเอง แต่ทุกเรื่องที่ Higher self เขาพาไปเราจะไม่รู้เรื่อง <laughs> เขาก็จะดูแลเราอย่างดีครับ ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับผม
ค่ะ
เคสเหตุการณ์เหมือนกับแม่ยุวรีเลย <coughs> นะคะ ที่แบบว่าอยู่ๆแต่ว่าฝนไม่ได้หลับนะฝนนั่งสมาธิอยู่อะค่ะ แล้วก็ตื่นขึ้นมามันเป็นรอยเหมือนรอยฟาดบนตัวฝน แต่ว่ามันเป็นรอยเหมือนมันโดนมีดกรีดโดนอะไรอย่างนั้นเลยนะคะ <coughs> ก็เคยส่งภาพไปให้ให้พี่นวลดูเหมือนกัน แต่ก่อนจะส่งไปก็ต้องขออนุญาตพี่หนูไม่ได้ส่งมาอ่อยนะ เพราะว่าโชว์ขาขาวเลยอย่างเงี้ย มันฟาดลงกลางตัวกลางขาอะไรอย่างนี้เลยค่ะ คืออยู่ๆมันก็ผุดขึ้นมา แต่ว่ามันก็ไม่ได้เจ็บอะไร บางท่านก็เลยบอกแม่ยุวรีมามาแชร์ เพราะว่าบางคนอาจจะมีเคสแบบเราก็ได้ อาจจะเกิด เอ่อเขาเรียกอะไรนะ บางคนสงสัยอยู่ แล้วพอได้คำตอบก็จะดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ คือบางครั้งมันมีรอยแม้กระทั่งแบบรอยเหมือนโดนตรึงกางเขนของท่านเยซูเลยนะคะ ฝนเคยส่งให้พี่นนท์และครูอ้อนดูอยู่ว่ามันมีรอยแบบเหมือนเหมือนโดนเจาะที่กลางหลังมือเลยค่ะ ทั้งสองมือเลย ในจุดที่กลางหลังฝ่ามืออย่างเงี้ย บางทีก็ตัวเราก็เหมือนโดนหนามฟาดมาแบบนั้น มันเป็นค่ะ บางครั้งเราเหมือนตัวจิตจิตเราออกไปต่างมิติ แล้วเราก็ไปสู้รบอย่างที่พี่นนท์พูดจริงๆ เพราะว่าพี่นนท์บอกฝนว่างั้นฝนเข้าไปดูซิ ขอย้อนภาพดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นในระหว่างนั้น ก็เห็นเราออกไปใช้แสงเลเซอร์ฟาดกันจริงๆเลยอะค่ะ ซึ่งแบบฟาดกันแบบลบกันอยู่แล้วมันก็แสงมันก็เฉือนโดนเนื้อโดนตัวเรามันก็เกิดเป็นริ้วรอยเกิดมาหลังจากที่เราตื่นจริงๆนะคะซึ่ง คือแล้วก็แม้กระทั่งในสภาวะในการทำสมาธิต่างๆด้วย เวลาเราทำสมาธิบางอย่างมาส่งผลถึงกายภาพเราก็มีอย่างเช่นเนี่ยค่ะคือคือฝนกำลังเสียงแหบแห้งอยู่เนี่ยคือหนึ่งบางทีเราอาจจะแบบ ทำสมาธิอยู่แล้วไปเจอการไกด์นำอะไรบางอย่างแล้วเราก็รับสิ่งนั้นมาจริงเหมือนที่ป้าจ้อนบอกเอาน้ำชโลมฝนก็หนาวอย่าเยือกอยู่แล้วโดนน้ำชโลมก็เป็นไข้เลยอย่างเงี้ยคือมันก็ส่งถึงร่างกายเราด้วยมันก็ต้องมีการปรับฐานปรับ ธาตุดินน้ำลมไฟก่อนที่เราจะรองรับ พลังงานนั้นๆหรือการปรับสมดุลธาตุหยินหยางพลังงานในกายเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าครั้งนี้ฝนอาจจะเป็นการแชร์สภาวะ คิดว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้นะคะเพราะว่าฝนโดนใบแดงอยู่ เช่นว่าพี่ๆเราทีมงานก็มาทักบอกฝนว่าฝนไม่ต้องแชร์สภาวะก็ได้นะเพราะว่าเวลาแกแชร์มันออกแนวอภินิหารอิทธิฤทธิ์มากเกินไปบางท่านที่อยู่ในคลาสของเราที่ยังฝึกแล้วไม่เห็นอะไรยังไงเขาอาจจะเกิดไปด้อยค่าตัวเองไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่พัฒนาเมื่อเปรียบเทียบกับท่านอื่นฝนอยากจะขอบอกนะคะว่าเราไม่ได้อยากจะโอ้อวดหรือแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรเวลาเราแชร์สภาวะแต่หนึ่งเราแชร์ออกมาเพื่ออาจจะมีคนที่อยู่ในสภาวะเดียวกันระดับเดียวกับเราที่เขาเป็นเหมือนเรา พอเขาได้ยินเสียงหรือสิ่งที่เราแชร์ออกไปเขาก็จะได้รู้ว่าอ๋อเขาติดในที่เดียวกันกับเราอ๋อเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ซึ่งมันก็จะต่อยอดกันขึ้นไปเราถึงได้ออกมาแชร์นะคะแต่ว่าด้วยความที่หนึ่งเราอาจจะแบบ คือมันอาจจะเกินไปก็เลยโดนโดนใบสั่งมาว่า เธอต้องปิดวาจาอยู่เงียบๆนะช่วงนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอฝนพูดกับข้างในฝนว่าโอเคฉันยอมรับ เพราะว่ามีมีท่านที่ฝึกหลายๆท่านก็เกิดสภาวะที่เปรียบเทียบจริงๆแล้วก็ไปด้อยค่าตัวเองจริงๆฝนขอโทษขออภัยนะคะว่าไม่ได้ตั้งใจ และทีนี้ก็พอฝนคิดว่าฝนจะไม่พูดอะไรแล้วจะไม่แชร์สภาวะใดๆออกมาอีกแล้วจะอยู่เงียบๆคือมันเจ็บที่คอค่ะ มันเห็นตอนแรกตอนก่อนฝนเห็น พลังงานจักรวาลมันจะหมุนหมุนหมุนอยู่ที่จักรวาลจักระสามของฝนนะ อยู่มาวันหนึ่งมันก็ขึ้นมาหมุนที่คอค่ะหมุนหมุนแล้วมันเหมือนฝนไอแบบหยุดไม่ได้ไอจนเจ็บช่วงช่วงเอวช่วงสะโพกเอ้ไม่ใช่ช่วงสะโพกช่วงสะบักอะค่ะเพราะมันไอแล้วมันกระแทกลงไป ในจิตข้างในฝนรู้สึกว่าเหมือนถ้าเธอไม่ยอมศิโรราบไม่ยอมพูดไม่ยอมใช้เปล่งวาจาออกมาที่อาจจะเกิดประโยชน์กับผู้อื่น ก็จะไออยู่แบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบไอหนักมากช่วงกลางคืนที่ผ่านมาจนบอกฉันยอมแล้วฉันยอมแล้วฉันรู้แล้ว มันอย่างนั้นเลยค่ะพี่ๆนะคะแต่ว่า ก็ต้องพูดออกมาเพราะว่าที่เหตุที่เราได้แชร์สภาวะหรือเราได้พูดอะไรต่างๆออกมา มันมีเหตุผลของเรานะคะอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ณที่นี้ถ้าเจอสภาวะของเพื่อนที่มันอาจจะอยู่ในอีกเลเวลนึงที่เรายังไม่ได้สัมผัสไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เก่งระดับเดียวกับเขาแต่ทุกคนจะมีพรสวรรค์ไม่เหมือนกันนะคะขอให้ให้ให้ทราบไว้ประมาณนั้นนะคะฝนก็ขอแชร์สภาวะประมาณนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอ่อพี่ขอเสริม
เออ ว่า เออโดนเตือนขนาดนี้ยังจะมาประกาศว่าเออฉันจะพูดครั้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะโดนหนัก
กำลังจะบอกเลย
เธอไม่พูด เออแล้วคนที่เขาก้าวไปข้างหน้าแล้วก็เจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็จะรู้ได้ไงล่ะใช่ไหม เออจะเอา ปัญหาจุดเล็กจุดน้อย มาปิดกั้นโอกาส ของคนอีกจำนวนมากไม่ได้ นะครับ คนที่มันมีแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ ฐานของจิตก็ไม่เหมือนกัน Higher self ก็ไม่เหมือนกัน บางคน Higher self เขาแบบนิ่งๆเขาไม่ได้หวือหวาไม่ได้มีอภินิหาร เขาก็อยู่นิ่งๆกับภายในของเขาอย่างเดียวจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนั้นไม่ได้ว่าฉันไม่เห็นแต่เห็นตัวเองป่ะล่ะ เห็นอารมณ์ตัวเองไหม เห็นความโกรธตัวเองไหมเห็นความทุกข์ไหมเออถ้าเห็นแล้วแก้ไขมันได้เผชิญหน้ามันได้ปรับ balance มันได้อันนั้นนะก็คือที่สุดแต่ว่าบางคนก็ไป ไปเห็นในตัวตนหลักมิติ อันนั้นเขาก็เปิดไง เปิดตรงนี้แล้วของเขามันมาจากดวงดาวอ่ะ Higher self เขาอ่ะที่มามาส่งข้อมูลให้ ดังนั้นเนี่ยจะไปปิดกั้นว่าไม่ให้เห็น มันก็ผิด ดังนั้นเปรียบเทียบกันไม่ได้เลย ไม่ใช่ว่าทุกคนมาฝึกตรงนี้เพื่อจะเห็น หรือไม่เห็นเป้าหมายมันคือกลับมาหาตัวเองเป็นตัวเองอันศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ แล้วการที่ ไม่เห็นอะไรเลยแล้วฉันก็จะปิดกั้นด้วยคำเชื่อคำรู้เก่าเดิมที่บอกว่าเออตัดทิ้งให้หมด ถามหน่อยว่าการตรัสรู้คืออะไร คือไม่รู้อะไรเลยเหรอ แล้วจิตวิญญาณที่มันเป็นธาตุรู้เป็นพระเจ้าล่ะที่มันรู้อยู่แล้วภายใน จะปฏิเสธเหรอ เออตอนนี้ฉันไม่เอา <laughs> ฉันไม่รู้ฉันปฏิเสธฉันตัดฉันกลัว ไอ้ความกลัวนั่นแหละ มันคือ ที่ไทยแลนด์มันใส่เข้ามากับคำสอนนะเพื่อปิดกั้นพลังอำนาจเราไม่ให้เราฟื้นคืนศักยภาพตัวเองอ่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราฟื้นคืนตัวเองได้เขาคุมเราไม่ได้ละ โฮโลแกรมกักขังเราไม่ได้ละฉันรู้หมดแล้วอ่ะ ฉันเห็นนะ เออเธอไม่เล่าฉันเล่าก็ได้ ผมเนี่ยเจอบ่อยครับแม่แม่ยุวลี แล้วผมจำได้ด้วยนะผมไปทำอะไรมา เออ ผมเป็นอยู่สามปีเต็มๆที่ออกไปทุกคืนเลยไปทำภารกิจต่างหลากมิติซึ่งไม่ใช่คือเราไปไปดูตัวเองในมิติอื่นๆที่เขาทำนั่นแหละ แล้วเราก็เออมันเป็น แก่นแท้เดียวกันบางบางทีเราก็อินเราก็เป็นเขาไปเลย อืม อย่างเราไป ภารกิจที่เขาพาเราไปนะ ไปที่เมืองหนึ่งอ่ะซึ่งมันไม่ใช่ โลกเรา แต่ว่ามันเป็นอีกมิติหนึ่งที่เขาถูกเวทมนต์ใส่เวทของ พวก พวกแม่มด เขามายึดแล้วก็ จับพวก ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยขังไว้หมดรวมทั้งพระราชาทั้ง ข้าราชทาสบริวารแล้วก็พวก ที่จงรักภักดีจับขังหมดเลยแล้วก็ไปปล่อยไง ไปปล่อยไปช่วยเขาออกมาแล้วก็สู้รบกับเขาไงกับพวก พวกนั้นอะ แล้วมันก็ได้บาดแผลกลับมาใช่ไหม เออ นั่นแหละมันก็คือเราจำได้และเรารู้ และก่อนที่จะรู้เนี่ยเออเขาก็มาสอนไงให้เซลว่าเธอ เราก็ถามว่านี่อยู่อยู่พาฉันไปไหนเนี่ยดูทำไมฉันลุกไม่ขึ้นอะไรเงี้ย อ่ะเธอก็ดูเองสิอะไรเงี้ยเอาฉันดูได้เหรอ เธอก็ย้อนเวลากลับไปสิอะไรอย่างนี้ก็คือลักษณะมันเหมือนฝันกลางวันนะที่เราแบบย้อนเหตุการณ์ที่เราไปตรงนั้น ไปแล้วมันก็จะเชื่อมของมันเองอ่ะเออเราไปเราไปเจอโน่นนั่นนี่เราไป ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ใช่ไหมแล้วก็เออมันภาพมันก็ต่อต่อต่อไปก็จะเชื่อมไปไปแล้วก็จะ ไปแก้เหตุการณ์นั้น เอออย่างที่ที่ฝนบอกว่าเออเรา ที่บอกฝนไปเราก็ ย้อนเวลาไปสิ ฝันกลางวันนั่นแหละอันเดียวกันจินตนาการ เออส่งรูปมาให้ดูรูปขาลายๆ <laughs> ก็ เออแล้วก็ อันนี้มันก็เป็น เรื่องของ เรื่องของความเป็นจริงนะจะบอกความจริงทุกคนนะว่าเราอยู่ที่เนี้ยองค์ประกอบของเรามีสามส่วน อันแรกก็คือกายภาพ อันที่สองก็คือ จิต จิตสำนึกและกายแสงอันนี้แหละที่มันไปในฝัน ไปกับจิตวิญญาณนี่แหละจิตวิญญาณมันมันก็ไม่ทำอะไรหรอกมันก็ดูดูทั้งกายไอ้ตัวตนทุกมิติแหละมันดูหมดเลยแล้วมันก็สนุกทุก ตัวตนแล้วไอ้ไอ้กายแสงของเราเนี่ยก็คือกายทิพย์นี่แหละ นะที่มันไป เราถามว่าทุกคนมีกายทิพย์ไหม เออเราถามว่าทุกคนฝันไหม แล้วเราปฏิเสธฝันได้ไหม เออก็จะไปอธิบายอ๋อฝันมันเป็นจะอันจะอี้มันเป็นคือเพื่อให้ ให้มันดู ดูเป็นธรรมดาไงจริงๆฝันมันอยู่มิติสี่ อยู่มิติอื่นนอกเหนือจากสิ่งนี้ ซึ่งการไปมีประสบการณ์นอกร่างกาย มันก็ไปในฝัน หรือคนที่ฝึกสมาธิเข้าถึงฌานสี่ มันก็ไปได้ นะครับไปไปไปหลักมิติได้อันเนี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาเลยที่ มันมีอยู่เป็นอยู่กับ เรียกว่าจิต จิตของเรามันอยู่นอกเหนือ กายภาพอยู่แล้ว แล้ว ถาม ยุคพลังงานใหม่เขาไม่ได้ปฏิเสธนะครับเรื่องการไปมีประสบการณ์นอกร่างกาย นะที่ปฏิเสธก็คือไปหลง เออ คือไปไปเจออย่างเงี้ย ไปเจอบ้าน ดาวบ้านเกิดเราอยู่มิติห้าอย่างเงี้ยมันเป็นสวรรค์ไง มันสวย คนมันก็หน้าตาดีเออแล้วมันก็ไม่แก่แล้วมันก็มีความสุขสันหันษา แล้วก็ไปติดอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็จะ เจอ Higher self เราตัวตนเราอยู่ที่นั่นใช่ไหมเขาก็เขาก็เท่อะ เราก็เลยยึดอยู่ตรงนั้นเออของ Higher self ชั้นใหญ่อะฉัน สวยอะฉันหล่ออะเออ ใช่ไหมเราก็ทำให้เราเนี่ย ยึดอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ปิดกั้นโอกาสของ Higher self ในระดับสูงๆขึ้นไปไงเพราะเรายึด เรายึดจึงไม่เปิดรับที่ที่จะเชื่อมไปยัง Higher self ระดับสูงขึ้นไป อันนี้ก็คืออันตราย แต่ถ้าเราไม่ยึด มันก็คือการวิวัฒน์ ที่เราจะขยายตัวของจิตสำนึกของเราให้กว้างออก นะเราก็จะเชื่อมไประดับสูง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 จนกระทั่งว่าเออเราเห็นหมดละรู้หมดแล้ว แล้วแต่การรู้กระทั่งว่าเรามาอยู่ที่เนี่ย เราได้รับพลังหนุนจากทุกระดับของ Higher self เราอะ แล้วเราจะมามัวทำตัวต่ำต้อยด้อยค่าได้ไง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกระดับคอยหนุนเราอยู่เป็น backup แล้วจะมาทำตัวรีบๆได้เหรอ แล้วมาที่เนี่ยมาในนาม God อะ God เล็กเหรอ รีบเหรอ เออ เป็นพระบุตรที่ทรง ไว้วางใจ ที่ให้ถือแสงมาเพื่อ นำทางคน เราไม่ใช้แสงเราจะใช้อะไรใช้อีโก้เหรอ เออก็เพราะว่าอีโก้เนี่ย เพราะความกลัวเนี่ยถึงจำกัดเราอยู่แค่นี้ แต่ถ้าเรารู้ความจริงทั้งหมดแล้ว ในเมื่อ ตัวตนอื่นเขาวิวัฒน์ไปได้ขนาดนั้นแล้วตัวตนนี้ล่ะ ที่มีแรงผลักดันมากขนาดนี้มีแสงจากกอจากซอสส่งมาเต็มที่ Higher self ทุกระดับ ผลักดันเต็มที่แล้วเราจะยอมที่จะ น้อยหน้าตัวตนอื่นๆเราเหรอ เออ เราก็จะ เราจะต้องทำให้ทุกตัวตนมันภาคภูมิใจเราอะ มา อย่างนั้นน่ะก็เรียกว่าเป็น สัมมาทิฏฐิ เป็น ความคิด ที่ออกมาจากซีกกลางของสมอง เป็นปัญญาญาณแล้วก็การเป็นการตื่นอย่างแท้จริง แล้วก็เข้าใจภารกิจอย่างแท้จริงนั่นเองครับ